สวัสดีครับชัยสิน เทรดดิ้งแอนด์เอนจิเนียริ่งนะครับ วันนี้เราอยู่กันใจกลางเมืองนะครับ ถนนจันทร์ มาทำอะไรวันนี้ มาบริการล้างแผงนะครับ ก็เราติดตั้งไปแล้วเราก็มีการล้างแผงให้ประจำนะครับ ตามที่ตกลงกันไว้ก่อนติดตั้งนะครับ ก็ตอนนี้ช่างกำลังล้างแผงนะครับ ระบบนี้มัน 60 กิโลวัตต์นะครับ แผงก็เป็น mono half cell นะครับของ LONGi นะครับ เดี๋ยวดูสภาพที่ อันนี้ถือว่าไม่ค่อยสกปรกนะฮะ อันนี้ยังไม่ล้างนะครับ สภาพแผงยังถือว่ายังดีอยู่ หลังจากติดตั้งมาปีหนึ่งนะครับ สภาพแผงน่าจะมีฝนตกอะไรบ้างนะครับ อันนี้ ยังไม่ล้าง อันนี้กำลังล้าง ล้างแล้วนะครับ ประมาณนี้ อันนี้โดนคราบน้ำอะไรบ้าง ก็มีคราบบ้างครับ เดี๋ยว อันนี้ของเราคืออาคารที่เนี่ยมันเป็น post tension นะครับ มันมีการดึงสลิง มันไม่ได้เป็นคาน ระบบโครงสร้างไม่ได้เป็นคานนะครับ เราก็เลยนี่ครับ ใช้ลูกปูนถ่วงหน้าหลังนะครับ แล้วก็ใช้ขาปรับระดับนะครับ อันนี้ฮะระบบสายท่อ IMC หมดนะครับ ปลายสายแล้วก็อุดซิลิโคนกันมดกันอะไรเข้าไปนะครับ เก็บสายนะครับ อันนี้สภาพแผ่นยังไม่ล้างก็ยังถือว่าแผ่นเขายังสะอาดอยู่นะครับ บางหลังขี้นกเต็มเลย อันนี้หมั่นล้างนะครับ ถ้าเกิดอยากล้างก่อนได้นะครับ ยังไม่ต้องรอ ถ้าหลังคาเราขึ้นไปได้ ล้างได้ก็หมั่นล้างไปก่อนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าสนใจระบบโซล่าร์นะครับ ปรึกษาเราได้นะครับ ชัยสินเทรดดิ้งนะครับ 099 353 6945 ครับ สวัสดีครับ ก่อนการจะล้างแผงเราก็ off ระบบก่อนนะครับ ตอนนี้ล้างเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เช็คความแน่นกับ marker ไว้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไป run ระบบกันนะครับขั้นแรกก็ on AC ก่อนนะครับสถานะไฟมาแล้ว 3 เฟสนะครับ แล้วก็ on ขึ้นไปนะครับ surge เรายังปกติอยู่นะครับ แล้วก็มาดูสถานะที่อินเวอร์เตอร์ เดี๋ยวเราไฟ AC ขึ้นมาก่อนนะครับ มาแล้ว ทีนี้เราก็ on DC switch ขึ้นมา ทีนี้ก็รอรันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ มาแล้วนะครับ สนใจระบบโซล่านะครับ ปรึกษาชัยสินได้นะครับ 0993536945 นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ DC มานะครับ DC มา รอ AC นิดนึง สวัสดีครับ